6 แนวทางนะครับในการลดน้ำหนักนะครับที่คน ควรจะใช้นะครับถ้าในการดูแลลดน้ำหนักหรือในการควบคุมน้ำหนักไม่ให้เพิ่มนะครับ เพราะการที่อ้วนเกินไปนะครับมันทำให้เราเนี่ยสุขภาพเสียแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆเยอะ 6 หลักที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักที่ 1 ก็คือการคุมอาหารนะครับการควบคุมปริมาณอาหารที่เรารับประทานเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนัก ควรเลือกอาหารที่มีประโยชน์และก็การควบคุมส่วนใหญ่นะครับของอาหารที่มีแคลสูงๆนะอย่างอาหารหวานอาหารจานใหญ่ๆอาหารที่มีไขมันสูงอย่างเงี้ยนะครับ อันที่2ที่ควบคู่กันไปเลยนะครับก็คือการออกกำลังกายการออกกำลังกายเป็นส่วนสำคัญในการลดน้ำหนักนะครับควรมีการออกกำลังกายที่สม่ำเสมออย่างน้อย5วันต่อสัปดาห์โดยให้ความสำคัญกับการเลือกกิจกรรมที่เราชอบมันจะได้ออกนานๆนะอันที่3นะครับคือการนอนหลับอันนี้สำคัญมากนะครับการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอมีผลต่อการควบคุมน้ำหนักควรนอนหลับให้ได้อย่างน้อย 7-9 ชั่วโมงต่อคืนนะครับอันที่4เลยคือการลดความเครียดนะครับความเครียดสามารถทำให้เราเนี่ยรู้สึกหิวมากขึ้นทำให้เรารับประทานอาหารมากขึ้นใช้เทคนิคในการลดความเครียดอย่างเช่นฝึกสตรีมมิ่งนะครับการทำโยคะหรือการฝึกสมาธินะอันที่5ในดื่มน้ำครับการรับประทานน้ำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการลดน้ำหนักเลยทีเดียวนะควรดื่มเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายอันท้ายสุดนะครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การเลือกอาหารที่มีประโยชน์อย่างผักผลไม้และโปรตีนอย่างเงี้ยและการลดการรับประทานอาหารที่มีปริมาณน้ำตาลสูง6หลักนี้เอาไปทำนะครับ